สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้จะพามาดูพฤติกรรมของเจ้าหนูตัวผู้นะครับ ได้ยินเสียงนี้ไหมครับ กัดฟันกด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  อันเนี้ย นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า มันเป็นพฤติกรรมอะไร เขากลัวอะไรหรือเปล่า อันนี้เขากังวลมากๆนะครับ เขาเห็นสิ่งแบบแปลกๆ เช่น เขาไม่เคยสัมผัสเรา เราไม่เคยเล่นกับน้องหนูใช่ไหมครับ การเจอกันครั้งแรกเนี่ยครับ นี่ครับ น้องจะไม่ยอมให้เราจับ นะฮะ จะวิ่งหนี ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นนะครับ เพราะผมเห็นมีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่า พี่คะเลี้ยงแล้ว ทำยังไงดีหนูไม่ให้เล่น หนูมันจะเป็น สัตว์ที่ไม่เหมือนพวกกระต่ายหมาแมวนะครับ ที่จะวิ่งเข้ามาหาผู้เลี้ยง นะครับ เพราะฉะนั้นเวลา เราเลี้ยงหนูเนี่ย หนูขวัญหนูตะเภาเนี่ยครับ หลายๆคนอยากจะให้น้องวิ่งมาหา ถ้าอยากให้น้องวิ่งหามันต้องมีอาหารคอยป้อน แล้วเราก็ค่อยๆฝึกนะครับ จริงๆเขาวิ่งมาหาได้นะ แต่ว่าการวิ่งมาหาของเขาจะไม่เหมือน น้องหมาน้องแมวนะครับทุกคน อย่างเจ้าตัวเนี้ยนะครับ ผมไม่เคยเล่นมาเลยนะ นานๆผมจะเล่นมันที นานๆจะจับน้องมาเล่นที นานๆจะ แบบเราไม่ค่อยได้เจอกัน พอผมยื่นมือลงไป สิ่งแรกที่เห็นจะมีเสียงกัดฟัน ซึ่ง จะบอกว่ามันเป็นอาการกลัวก็ได้นะครับ น้องหนูก็เกิดความกังวล เนี่ย เขาจะไม่ยอมให้เราแตะตัวเขา แล้วก็ เขาคิดว่ามันผิดกลิ่น นะครับ ทีนี้ทำยังไง ให้เขาสนิทกับเรา แรกๆเขาจะไม่สนิทกับเรา เราก็ยื่นมือไป เนี่ย เขาก็จะดมมือ เขาไม่กัดนะครับ เขาอาจจะมีการเลียบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ยังส่งเสียงอยู่นะ ส่งเสียงกัดฟันอยู่ เพราะเขาเหมือนแบบผิดกลิ่น เขาพร้อมที่จะต่อสู้ตลอดเวลา นะครับ วิธีการนะครับ เมื่อสัตว์เลี้ยงของเรามันเป็นแบบนี้ นะครับ วิธีการง่ายๆครับทุกคน ได้ยินไหมครับ นี่ครับ เขากัดฟันแบบนี้ครับ เห็นไหม เขาจะตกใจกังวล เพราะเราไม่เคยเลี้ยงกับเขาเลย แล้วก็ เช่น ถ้าเราซื้อมาครั้งแรกเนี่ย เราซื้อหนูตัวเล็กมาไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเราซื้อหนูที่มันเป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แล้วนะครับ นี่ครับ จับ เขาจะไม่ยอมให้จับ นะ แตะตัวก็แตะไม่ได้ เล่นก็เล่นไม่ได้ พวกนี้ไม่กัดนะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเป็นสัตว์ชนิดอื่นนี้ ฟ้ามือแน่นอน มับเลยอะนะครับ วิธีการของผมก็คือทำยังไงให้เขาสนิทกับเรา แล้วก็ เราจะอุ้มเขาได้ ถ้าอุ้มตอนเนี้ย พฤติกรรมเขาเปลี่ยนเลยก็คือเขาจะดิ้นสู้กับเรานะครับ เนี่ย ถ้าเราจับปุ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ยแม่ดิ้นแล้วครับ เขาจะไม่ยอมให้เราจับ เดี๋ยวเขาจะกลัวเรา ทีนี้เขาก็จะกังวลเราแหละ วิธีการผมจะทำแบบนี้ครับ น้องกลัว ลูบหัวก่อน เห็นไหม ใช้ค่อยๆครับค่อยๆฝึก แบบนี้ทุกๆวันนะครับเขาจะเชื่องกับมือเรา นะครับ อันนี้เขากังวลนะครับ เขาไม่เคยเล่นกับเราแล้วก็ไม่สนิทกับเรา แล้วเขาคิดว่าเราจะเป็นศัตรูเขาหรือเปล่า นะครับ ลูบไปเรื่อยครับ ให้เขาเชื่อใจเราให้ได้ก่อน เพราะว่าหนูแต่ละตัวมันมีพฤติกรรมไม่เหมือนกันนะทุกคน บางตัวก็เชื่องบางตัวก็ไม่เชื่องอย่างเจ้าตัวเนี้ยไม่เคยเล่นเลยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเชื่องกับผมนะครับ เพราะผมเลี้ยงไว้หลายตัวนะครับ มันจะให้เล่นแบบสนิททุกตัวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะเราก็จะเล่นตัวที่เราชอบใช่ไหมครับตัวไหนที่เราไม่ได้แบบชอบหรือมันชอบแหละแต่ว่าบางทีเราไม่อยากเล่นกับมัน นะครับพอจะจับทีมันก็วิ่งหนีอย่างเงี้ย เล่นแบบนี้ไปทุกวันครับ ให้เขาเชื่อเราเนี่ยแต่ว่าต้องจับแน่นๆถ้าเราให้เขานิ่งๆจับแน่นๆนะครับ ไม่ต้องจับแน่นมากนะเดี๋ยวตายนะครับจับแน่นพอประมาณพอจับให้เขาพอได้สัมผัสกับเราเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะได้มั่นใจเรา ลูบไปเรื่อยเนี่ยเขาจะชอบให้ลูบหัว เขาถ้าเราลูบหัวเขาเขาจะนิ่งนะครับ แต่นี่มันจะไม่ค่อยแบบยอมให้เล่นเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เริ่มเลี้ยงก็จะมีอาการเป็นแบบนี้เหมือนกันซึ่งของผมเองก็เป็น นะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูว่าเอ้ยของผมก็เป็นนะไม่ใช่ว่า ของคุณจะเป็นอย่างเดียวของผมก็เป็นนะครับเขาจะมีอาการแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่เรายื่นมือลงไป เขาไม่เคยรู้จักกับมือเราเนี่ย เขาไม่ชิน ถ้าเป็น สัตว์แบบอื่นอาจจะคว้ามือเราเลยแบบกัดเลยอะ แล้วยิ่งเราไปต้อนเขานะครับ หลายๆคนกังวลจะกัดหรือเปล่ากัดหรือเปล่าหนูพวกนี้ไม่กัด ผมการันตีเลยว่าผมเลี้ยงมาตลอดแล้วก็ผมบอกเลยว่าใครที่ซื้อมาเลี้ยงเนี่ยเขาเป็นมิตรกับเรามาก มิตรกับเราสุดๆเลย ไม่มีทางกัดเลยครับเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกัด ถ้าหนูพวกนี้กัดคุณนั่นแสดงว่าคุณได้ตัวที่ฟุกมากๆอ่ะ คุณได้ตัวที่ฟุกจริงๆ เพราะว่าผมเลี้ยงมา20กว่าตัวเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่แบบ กัดมือผมเลยต่อให้ไม่สนิทกันเนี่ยซื้อมาแรกๆก็ไม่กัดครับ นี่ครับไม่มีทางกัดเราแน่นอน เพราะเขาเชื่องกับเราแต่แค่ว่าเวลาเราจะจับแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเราไม่เคยเล่นกับเขาตลอดเวลาเนี่ยครับ เราไม่เคยอุ้มไม่เคยเล่นอะไรเลยเนี่ยน้องก็จะแบบ วิ่งหนีเรานะครับวิ่งหนีเรา อันนี้เป็นกรงข้างๆนะครับ เริ่มไม่พอใจกันแล้ว พอหลายๆตัวก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาจะตัวผู้ตัวเมียเขาจะแบบดมกันไปดมกันมานะครับ เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงกรงข้างนะครับ เขาจะผสมพันธุ์กันแล้วตัวเมียไม่ยอม ตัวผู้ก็ จะขึ้นทับอย่างเดียว ตัวเมียก็ไม่ยอม จะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ก็ต้องพยายามแยก ถ้าเกิดเห็นกัดกันเมื่อไหร่ผมก็ต้องแยกครับ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ก็เดี๋ยวสักพักก็จะไปแยกแล้วครับ มาดูอาการก่อน แต่เหมือนหยอกกันอยู่ ไอตัวนี้ก็พอได้ยินเสียงพวกนี้นะครับ ตืดตาตืดตาเนี่ยที่ท่านได้ยินอยู่เนี่ย เขาแบบ กัดฟันกึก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  เห็นไหมครับ งั้นคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปแยกหนูก่อนครับ ตอนนี้จะกัดกันอีกแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน